ถ้าเราเรียนแต่งหน้าไปแล้วมีการแต่งหน้าทุกๆวันเนี่ยถ้าเราไม่มีความรู้พื้นฐานเรื่องของการบำรุงผิวทำความสะอาดผิวเนี่ยก็จะส่งผลกับผิวของเราในระยะยาวค่ะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำได้หรือถ้าทำความสะอาดไม่ดีเนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสเกิดการอุดตันได้เราจะเห็นได้ว่าเครื่องสำอางที่เราเลือกมาแต่งหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ในยุคนี้เราก็จะเน้นเป็นเครื่องสำอางที่กันน้ำกันเหงื่อติดทนสีแน่นเม็ดสีแบบคมชัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะรวมไปถึงลิปสติกเนี่ยก็จะมีแบบพวกสารเคมีอยู่ผสมอยู่บ้างนะคะพวกเหล่านี้ค่ะถ้าเรานะคะทำความสะอาดไม่ดีหรือไม่เข้าใจเรื่องการเอาออกจากผิวของเราให้อย่างหมดจดเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยโทรมมีริ้วรอยหมองคล้ำรวมไปจนถึงการอุดตันต่างๆตามมาค่ะต้องรู้จักสภาพผิวของเราก่อนนะคะว่าเราเองมีสภาพผิวแบบไหนซึ่งอิ๋วต้องบอกก่อนเลยว่าสภาพผิวของคนไทยนั้นนะคะจะมีแบ่งเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆนะคะผิวแห้งผิวมันผิวผสมแล้วก็ผิวขาดน้ำนะคะเราต้องวิเคราะห์ตีโจทย์ให้แตกก่อนนะคะว่าวันนี้เราเป็นคนผิวแบบไหนนะคะแล้วก็ค่อยมาเลือกแมทช์กับตัวผลิตภัณฑ์ที่จะมาใช้กับผิวหน้าของเราในการวิเคราะห์สภาพผิวหน้าของเราเองเนี่ยเราก็จะมองด้วยตาเปล่าของเราเองโดยวิเคราะห์ตามลักษณะของผิวหน้า ถ้าคนที่อ่ะผิวแห้งสังเกตได้ง่ายๆเลยว่ารูขุมขนของเขาจะเล็กมากนะคะแล้วคนผิวแห้งเนี่ยผิวจะละเอียด นะคะแล้วที่สำคัญก็คือถ้าเขาจะ มีริ้วรอยเนี่ยมันก็จะเกิดได้ง่ายกว่าคนอื่นบริเวณแบบริ้วรอยหางตา นะคะเสร็จปุ๊บนะคะคนผิวแห้งเนี่ยก็จะมีลักษณะของการลอกเป็นขุยได้ง่ายด้วย นะ สังเกตง่ายๆเวลาเราแต่งหน้าทั้งวันเลยคนผิวแห้งเนี่ยก็จะไม่มีความมันบนผิวหน้าเลยแต่เขาเองอ่ะก็จะแบบเกิดการแคร็กของรองพื้นของแป้งได้ง่าย อันนี้คือลักษณะของคนผิวแห้ง นะใครมีผิวลักษณะนี้บ้างคะ เออมีกันไหมเอ่ยต่อมาคนผิวมันนะคะ คนผิวมันเนี่ยลักษณะของผิวของเขาเนี่ยก็จะมีรูขุมขนที่สังเกตได้ชัดเจนเลยว่ารูขุมขนกว้าง และคนผิวมันเนี่ย มักจะมีน้ำมันเนี่ยลอยเคลือบอยู่บนผิวหน้าที่สำคัญสังเกตได้ง่ายสุดคือคนผิวมันเนี่ย มักจะเป็นสิวได้ง่ายกว่าคนผิวประเภทอื่น อืมมีเยอะนะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเขตร้อนชื้นนะคะคนส่วนใหญ่จะผิวมันกันนะคะเพราะว่าโอ้โหพอแดดออกพอออกไปนอกบ้านนี่ผิวก็จะมันเยิ้มกันเลยนะอันนี้คือลักษณะของคนผิวมันสังเกตได้ง่าย คนผิวผสมอ่ามาถึงคนผิวผสมนะคะคนผิวผสมก็จะมีลักษณะของ ทีโซนหน้าผากจมูกนะคะคาง มีน้ำมันนะคะส่วนข้างแก้มเนี่ย ก็จะแบบเป็นผิวแบบแห้ง อย่างนี้นะคะ สังเกตได้ง่ายเลยจะมันช่วงทีโซนนี้เป็นรูปตัวทีหน้าผากแล้วก็ข้างลงมาจรด นะคะคาง คนผิวผสมเนี่ย ต้องบอกเลยว่าบางทีอ่ะบางวันเขาก็อาจจะกลายเป็นคนผิวแห้งบางวันก็เขาก็อาจจะกลายเป็นคนผิวมัน นะคะก็ อาจจะเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมได้เพราะฉะนั้นเราต้องลองสังเกตนะคะต่อไปคนผิวขาดน้ำคนผิวขาดน้ำจะสังเกตได้ง่ายเลยว่านะคะเขาเองเนี่ยก็จะมีผิวที่ค่อนข้างอ่อนแอกว่าประเภทผิวอื่นๆเลย นะคนผิวขาดน้ำเป็นคนที่ดูแลยากด้วยนะคะ คือจะสังเกตเห็นลักษณะว่าผิวเนี่ยจะแห้งเป็นขุยนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหน้าก็จะมีเมือกน้ำมันนะคะขับออกมาเคลือบที่ผิวหน้าไว้ นะคะแล้วก็บางทีก็จะมีสิวผสมมาด้วย อ่าแล้วก็ริ้วรอยก็ขึ้นได้ง่าย ผิวประเภทขาดน้ำเนี่ยเราจะมักเจอกัน ในคนที่ดื่มน้ำน้อยหรือผิวอ่อนแอหรือผิวที่ผ่านการรักษา นะคะผ่านสเตียรอยด์มานะคะผ่านการรักษาสิวมานะคะต่างๆเนี่ยนะคะก็จะ แลดูลักษณะของเป็นเป็นคนผิวขาดน้ำได้ง่ายๆเลยสรุปได้ง่ายๆว่าถ้ามีรูขุมขนกว้างและมีน้ำมันบนผิวหน้าเป็นผิว มันค่ะ ถ้ามีรูขุมขนเล็กมากๆผิวละเอียด และมีริ้วรอยเป็นคนผิวแห้งนะคะ แล้วถ้า เป็นคนที่มีน้ำมันเป็น T-zone นะคะเป็น T-zone เป็นรูปตัว T แล้วข้างแก้มเนี่ยแห้งเป็นคนผิวผสม นะคะเราดูง่ายๆเลยจริงๆแล้วไม่มีหลักเกณฑ์อะไรตายตัวเราแค่สังเกตลักษณะ ผิวหน้าของเรา แล้วก็ผิวของแต่ละคนเนี่ยสภาพผิวเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลจะเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมแล้วก็เปลี่ยนไปตามวัยด้วยเพราะฉะนั้นนะคะอยู่ถึงต้องบอกว่าเราต้องพยายามดูผิวหน้าของเรานะคะอย่างสัปดาห์นี้ผิวหน้าของเราอาจจะแห้งเพราะว่ามีอากาศหนาวเย็นขึ้นอุณหภูมิลดลงแต่สัปดาห์ถัดไปอากาศร้อนผิวเราก็อาจจะกลับมาเป็นคนผิวมันก็ได้ อันนี้นะคะถึงต้องบอกว่าเราจะต้องมีการวิเคราะห์สภาพผิวหน้าแล้วก็เลือกใช้สกินแคร์ให้เหมาะกับผิวของเราในช่วงนั้นๆนั่นเองค่ะ